มาในช่วงของเซเดือนทำทันทีค่ะช่วงนี้จะพาไปติดตามในเรื่องของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่กันก่อนนะคะโดยที่จังหวัดสตูลค่ะเขาได้มีการเปิดงานตลาดร่วมค้าพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็งานคนละครึ่งพลัสค่ะเพื่อจะหนุนผู้ประกอบการท้องถิ่นแล้วก็เชื่อมโยงสินค้าเกษตรและชุมชนค่ะ ที่บริเวณหน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาศาลากลางจังหวัดสตูลนางสาวดุษฎีพฤกษเศรษฐ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานลาดรวมค้าพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนและคนละครึ่งพลัสจังหวัดสตูลซึ่งจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการท้องถิ่นแล้วก็ขับเคลื่อนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายของรัฐบาลโดยเฉพาะโครงการคนละครึ่งพลัสค่ะที่มุ่งเพิ่มกำลังซื้อแล้วก็สร้างรายได้ให้กับประชาชนและก็ชุมชนจังหวัดสตูลเนี่ยเขาได้เดินหน้านโยบายด้านเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องทางการส่งเสริมการขายสินค้าผ่านพื้นที่ลาดต่างจังหวัดแล้วก็ห้างสรรพสินค้าลอดไปจนช่องทางออนไลน์ขณะเดียวกันค่ะรัฐบาลก็ได้ดำเนินการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อแก้ไขภาวะซบเซาหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือโครงการคนละครึ่งพลัสที่สามารถช่วยลดภาระค่าครองชีพและก็เพิ่มโอกาสทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการรายย่อยค่ะ
ซึ่งงานตลาดร่วมค้าพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนและคนละครึ่งพลัสจังหวัดสตูลนะคะเกิดจากความร่วมมือระหว่างหน่วยงานด้านเศรษฐกิจของจังหวัดค่ะที่มุ่งส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการให้สามารถกระจายสินค้าได้กว้างขึ้นสร้างรายได้เพิ่มและก็เสริมสร้างความเข้มแข็งให้ระบบเศรษฐกิจชุมชนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการสินค้าเกษตรและชุมชนค่ะที่ได้รับผลกระทบจากสภาพเศรษฐกิจและก็ภาวะค่าครองชีพสูงให้มีช่องทางจำหน่ายเพิ่มมากขึ้นพร้อมทางเชื่อมโยงตลาดทางในพื้นที่และก็นอกพื้นที่ทางนี้นะคะภายในงานก็มีการออกร้านจำหน่ายสินค้ากว่า30ร้านค้าครอบคลุมสินค้าเกษตรสินค้าชุมชนสินค้าโอท็อปแล้วก็สินค้าของดีเมืองสตูลพร้อมกับกิจกรรมส่งเสริมการขายทุกวันนะคะก็นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญค่ะที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่โดยงานนะคะเขาจะจัดขึ้นค่ะระหว่างวันที่17ถึง21พฤศจิกายน2568เป็นเวลา5วันนั่นเองเริ่มกันตั้งแต่เวลาตี 7หัวเช้าเลยนะคะไปจนถึงบ่ายโมงของทุกวันค่ะ